เราจะพาไปหยอดน้ำกรดกันค่ะบาย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวที่เกียจ
ไปนี่เราก็ไปหยอดน้ำกรดกัน
อันไหนตัวหนึ่งอะลูก
นั่นนี่ก็มีคุณย่า มีพ่อจ๋า มีแม่จ๋า และก็น้องสตางค์นะคะ
เอาอีกตัวหนึ่งไปไหนล่ะ
นี่ขับโดย
มาเร็วเร็ว
คุณพ่อนะคะ
มาเร็วเร็วอีกตัวนั้นขี้เกียจลุงลุงมันไม่อยากมาน่ะน่ะ
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว มา
เร็วรอดแล้วเร็วน้องหมาไปกรีดยางทุกวันเลยกรีดยาง
มายังมายังเอาตัวนี้มา
นี่นี่ตาบุญรอด
ไปแล้ว
อันนี้ค่ะ ทางนี้สวนยางนะคะ
สวนยางเยอะมาก
อันนี้คือป่ายาง ป่ายางของบ้านโคกดำเนินค่ะ เดี๋ยวนี้อีสานไม่แห้งแล้งนะคะ เป็นอีสานเขียวค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นอีสานเขียว
แล้ว
ทุกคนอยู่ได้ค่ะ เพราะว่าหลังจากหมดหน้าทำนาก็มีสวนยางมีไร่ยางให้กรีด อันนี้เราก็มาหยอดน้ำกรดกัน
โอ้มันวิ่งเลยอ่ะ
น้องสตางค์กับข้าวยานี่ก็พ่อจ๋าขับรถหมวกนะคะหมวกร่วงเราจะดังเก็บหมวกมาให้แม่เลยจ้า
ตัวละสามแสน
ยังขายแล้วบ่
อ้าวหมวกแม่จ๋าร่วงนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ทำได้เหรอ
จำได้
มาแล้ว
นี่ เทลงไป
นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะนี่
นี่
อันนี้ก็คือน้ำยางที่คุณย่ากรีดตั้งแต่ตีสองค่ะ
อ่า
วิธีหยอดยำกดเยอะเป็นอย่างนี้เหรอคะ
จ้า หยอดเลยเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปใส่ตรงนี้
โห
แล้วก็กดลงให้มันแข็ง
ให้มันแข็ง
อ่าเห็นไหม
โอ้วิธีหยอดน้ำกรด
สีหยอดน้ำกรด
ไหลปิ้งๆเลยไปดูกัน
ใช่แล้วเตือนน้องกดก่อน
น้ำกรดนะคะต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะโอ้คุณย่าคะ
นี่เดี๋ยวมันยังไง
ว่าไงคะ
ใช้ใช้น้ำกรดนี่คุณย่าต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
ต้องระมัดระวัง
โอ
เดี๋ยวมันจะโดนมือโดนตา
้
กระเด็นใส่ก็แสบปวดแสบปวดร้อน
โหอันตรายมาก ๆเลยนี่น้องสตางค์ก็มาดูคุณพ่อนะคะ
ได้มาก ๆเลย
หยอดน้ำกรดบ้าง คนเลยโห
เพราะน้ำมันแข็งๆหน่อยหนึ่ง
เอาให้มันแข็งแข็ง
อ่าแข็งๆหน่อยหนึ่งก็พอแล้วก็เอานี้ไป
โอ้ แล้วก็เอาอันนี้มาปิด
เอาดื่มลงไป
แล้วก็กดลงไปโอ้โหน้องสตางค์น่าจะคนได้นะเนี่ย สูงมากเลยอื้อแล้วสตางค์มองไม่เห็นเลยค่ะแล้วนะ
เอามาใส่อ่ะหยิบมาใส่ลูก
เอียวเอียว
อ่าพอโอเค
ตังก็จะมาลองคนกันนะคะอืมลงไปเลย คน
อืมให้มันแข็งแข็งๆลูก
คน
อืม
มันติดเลยจริงๆคนคน
อ่าเอาคนคน คนนั้นจับเป็นก้อนอ่า
ฮึดอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้นะตังเห็นอะไรด้วยโอ้ย
พอพอ อืม
เต้าเต้า
ติด
ติด
เดี๋ยว อืม
เป้ว
คนเป็นก้อน อ่ะ มาเดินนะ
เออ แล้วเราไปกันต่อเลยค่ะ
มาเนี่ยใหญ่ๆ นี่อันใหญ่ๆนะ
อันใหญ่ๆ
อืม
อันใหญ่ๆ
เอาคนนะนะเอาคน
เริ่ม
เออ นั่นแหละ
อันนี้น้ำยาง คนเลย
พอ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย
คน
คน อันนี้น้ำยางน้อยมากเลยนะ
อันนี้น้ำยาง
อ่าคนหน่อยๆ
คะนี่
น้อยค่ะ
ก็พอลูก มาตามมา
ติดติดไม้เราติดไม้ยางยาง
เนี่ยพอหยอดแล้วก็คน
เดี๋ยวติด
ติดไม้เออยางติดไม้นี่ เอายางมาใส่ที่เดิม
ช่วยนักสตังค์ด้วย
ยางติดไม้หนูเอานี่เอาไม้ไม้เล็กอีกอันหนึ่งมาเขี่ยออกค่ะ
โหนักสตังค์ไม่ค่อยชอบน้ำยาง
เร็วเร็วเร็ว ยางแผ่นยางติด อ่ะเขี่ยออกไป
อี หลังจากเราหยอดนำ้กรดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมากรีดซ้ำอีก 5-6 ครั้งค่ะ แล้วพอเวลาเต็มนะคะเราก็จะเคาะเคาะออกมาค่ะพอเวลาเต็มโถนะคะ แล้วก็จะเคาะเคาะออกมา แล้วก็นำน้ำยางนี้ไปขายค่ะ แล้วก็ได้กำไรมานะคะ นี่ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ น้ำยางค่อยๆไหลหยดลงมาทีละหนึ่งหยดค่ะ นี่สำหรับคลิปนี้นะสตังก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สนุกมากเลยกับการกรีดน้ำยาง